เวลา 16:50 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีผู้ราชการจังหวัดชลบุรี ผู้พิพากษาศาลฎีกา ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาค 2 แม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ พร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เวลา 17:11 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังพลับพลาพิธี ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบ ทรงประกอบพิธีเจิมเรือหลวงช้าง ซึ่งกองทัพเรือได้ว่าจ้างสร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกเข้ามาประจำการ เป็นไปตามแนวทางการพัฒนากำลังรบตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือ เพื่อรองรับบทบาทและหน้าที่ของกองทัพเรือในด้านการป้องกันประเทศ การรักษาผลประโยชน์ และเส้นทางคมนาคมของชาติทางทะเล โดยการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนในการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ซึ่งเรือลำนี้ได้เดินทางกลับมาถึงราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามว่าเรือหลวงช้าง ชื่อย่อว่ารอลอช้าง และชื่อภาษาอังกฤษว่า HTMS ช้าง ตามชื่อของหมู่เกาะช้างในจังหวัดตราด ซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกองทัพเรือที่ได้กำหนดหลักเกณฑ์การตั้งชื่อเรือรบตามประเภทของเรือ โดยในส่วนของเรือยกพลขึ้นบกกำหนดให้ตั้งชื่อตามเกาะต่างๆในประเทศไทย หมายเลขเรือ 792 โอกาสนี้เสด็จขึ้นเรือหลวงช้างบริเวณดาดฟ้าหลักทรงทำความเคารพธงราชนาวีทางท้ายเรือ แล้วเสด็จขึ้นแท่นพิธี ประทับยืนณพระสุจนีทรงรับการถวายความเคารพจากแถวทหาร แตรเดี่ยวเป่าถวายความเคารพ3จบ และทรงรับการถวายความเคารพจากเรือหลวงปิ่นเกล้ายิงสลุดหลวงจำนวน 21 นัด แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหัวเรือของเรือหลวงช้าง เสด็จขึ้นแท่นพิธี ประทับยืนณพระสุจนี ในการนี้ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้าง แล้วทรงคล้องพวงมาลัยบริเวณแผ่นป้ายชื่อเรือหลวงช้าง แล้วทรงพระดำเนินไปยังห้องโถงนายทหาร พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเรือหลวงช้างจำลอง และผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายลองลูกปืนยิงสลุดหลวงนัดแรกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบก และยุทธบริการกองเรือยุทธการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อเรือหลวงช้าง แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้บังคับการเรือหลวงช้าง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระมาลาปักชื่อเรือหลวงช้าง แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้ทอดพระเนตรภายในห้องสะพานเดินเรือ เรือหลวงช้าง ซึ่งเป็นห้องควบคุมการเดินเรือ เพื่อเรือสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยและตรงตามเวลา โดยมีนายยามเรือทำหน้าที่ควบคุม และสั่งการบนสะพานเดินเรือ ตามแนวทางและคำสั่งการของผู้บังคับการเรือ ภายในมีอุปกรณ์สำหรับการนำเรือที่ทันสมัย เช่นเรดาร์เดินเรือจำนวน 2 ตัวแบบ X-band และ S-band แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ GPS สำหรับการนำเรือ ระบบกล้องวงจรปิดที่สามารถใช้ตรวจสอบขณะปฏิบัติการยกพล และขณะปฏิบัติการร่วม ระหว่างเรือกับอากาศยาน รวมทั้งระบบถือท้ายที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย เรือหลวงช้างลำนี้เป็นเรือหลวงช้างลำที่ 3 ของราชนาวีไทย โดยเป็นเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำใหม่ ที่กองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัทไชน่าชิพบิลดิ้งเทรดดิ้งให้ต่อขึ้น ณ อู่ต่อเรือหูตงจงหัวนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งได้รับการปรับปรุงและพัฒนาแบบมาจากเรือ LPD Type 071 ที่ประจำการในกองทัพเรือจีน มีขีดความสามารถในการควบคุมบังคับบัญชา การปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก และมีขีดความสามารถในการลำเลียงกำลังรบยกพลขึ้นบกจำนวน 650 นาย มียานรบประเภทต่างๆ รวมถึงยุทโธปกรณ์ อีกทั้งสามารถปฏิบัติงานร่วมกับอากาศยานของกองทัพเรือได้ทุกประเภท ใช้ระยะเวลาในการต่อเรือ 4 ปี โดยได้เข้าประจำการในกองยกพลขึ้นบก และยุทธบริการกองเรือยุทธการ มีภารกิจหลักในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก การขนส่งและลำเลียง อีกทั้งเป็นเรือบัญชาการและมีภารกิจรองในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของเรือดำน้ำ เช่นการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัย การอพยพประชาชน การสนับสนุนการป้องกัน และต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือ โดยเรือมีความพร้อมปฏิบัติราชการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายทันทีที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย เช่นการฝึกผสม Blue Strike 2023 ระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงเดือนกันยายน 2566 ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือในระดับทวิภาคีที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือไทย ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และการบริหารจัดการภัยคุกคามความมั่นคงทางทะเล